Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ Starbucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champions Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็มาอยู่กับการสอนวิธีการ Ascend ตัวละคร Cosmic นะครับผมว่าใช้ของเท่าไหร่ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับมา อย่างแรกนะครับตัว เราก็ต้องมีตัว Cosmic ก่อนนะครับ Cosmic ถ้าเราอยากจะ Ascend ขั้นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวละคร Cosmic นะครับ ที่น้องมีนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่เหมือนกันนะครับ อีก1ตัว นะครับ อีก1ตัว ก็จะได้เป็น1ดาวนะครับ ก็แปลว่าน้องใช้ตัวเหมือนกันนะครับ2ตัวก่อนเริ่มต้นเราใช้2 2นะครับ ใช้หิน10นะครับ หินนี่ได้ยังไงนะครับ ก็เอาตัวไปย่อยนะครับ ตัวไปย่อยก็คือตัวไหนก็ได้ อย่างผมเอาอไม้นะครับอไม้ไปย่อยจะได้5นะครับ จะได้5เห็นไหมครับ ก็แปลว่า ถ้าการทำขั้น1นะครับ มาการทำขั้น1ดาวนะครับ ก็จะใช้2ตัวกับอีก2ตัวเท่ากับ4ตัวนะครับ2บวก2ก่อนนะครับ2บวก2เท่ากับ4นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้น2นะครับ นี่คือขั้น2ผมมีตัวละครขั้น2อยู่นะครับ ขั้น2อยู่นะครับ ก็ขั้น2ใช้ตัวละครที่เหมือนกันอีก2ตัวนะครับ ก็จะเป็น1นะครับ2นะครับ2ตัวก่อนบวก2นะครับ บวก2นะครับ เสร็จแล้วเราใช้หินอีก50ใช้หินอีก50ตัวละ5 50ก็คือ10ตัวแล้วก็บวกอีก10นะครับ แปลว่าตัวละครที่เราใช้ทั้งหมดนะครับ คือ16ตัวนะครับ16ตัว นะ เราต้องมี มิด Cosmic ทั้งหมด16ตัวนะครับ ตัวที่เหมือนกันทั้งหมด6ตัวเอ้ยพูดผิดตัวที่เหมือนกันทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วนอกนั้นใช้เศษอีก12ตัว แปลว่าน้องไปหาด่านไหนก็ได้เศษ ไปหาด่านไหนก็ได้12ตัว ใครมีลิงเอาลิงย่อย ใครมี จิระยะมีอะไรที่ไม่ได้ใช้เอาไปย่อยเป็นเศษนะครับ แต่ต้องเก็บตัวที่เหมือนกันไว้ครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับ นี่4ตัวแล้วทำไมให้ทำโทษทีเอาใหม่ โอเคใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น2ดาวมาแล้ว2ดาวชื่อเราก็จะมีปีกนะครับ ตัวละครชื่อก็จะมีปีก นี่ แต่ถามว่าเอฟเฟกต์ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ความสามารถก็ได้เปลี่ยนเท่าเดิม ความสามารถเท่าเดิม แต่ มันสุ่มได้2 part ไงครับ มันสุ่มได้2 part สุ่มได้2 part เนี่ยสุ่ม part ช่อง2ได้แล้ว test 1ครั้งปุ๊บจบที่ โอ้โห assassin accurate นะครับผมติคิ นะก็จบคลิปไว้ตรงนี้นะครับใครอยากรู้คำถามใครมีคำถามอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและเจอกันใหม่สวัสดีครับไปละบ๊ายบาย
ทูตสวรรค์จะมารับลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อน ซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนรู้